สบายดีพ่อแม่พี่น้องผมปลายสุภูสุพลกรรมกรแบกหามสามหล่อตุกๆช็อกโกแลตมาไหม มาพร้อมเอาทัดอีกแล้วพี่น้องเว้ย มาพร้อมโคกกับสากคือเก่าสิมาตำส้มตำพี่น้อง ใส่พริกพี่น้องเว้ย ตัวพี่น้องเอ้าเดี๋ยวฉันพี่น้อง เกลือ เป็นตำซั่วลาวพี่น้องเว้ย
มีกี่แท่งครับ ครับผมก็มีแท่ง บ่ ให้เราพี่ตะโต
เรียบร้อยพี่น้องตำซั่วลาว
ผมจะเขียนเขามันจะเขียนข้าวผัดกระเทียมกุ้งบวกหมึกอะไรเนี่ยมันว่าบวกหมูมันเขียนมา
เป็นจะแซ่บบ่
เพราะว่ากุ้งจะไปกินกับหมูจะได้ไหม เพราะเขา
ตามตามสุ่มเลยพี่น้องไม่ต้องชิมดอก ลองแซ่บ อันนี้เป็นตำม่วงๆเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่พี่น้อง ตำม่วงปูจืด ไปก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย